สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับ จะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Mercedes-Benz E-Class นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจเหลือดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมให้ดอกใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะทำการ test ระบบสตาร์ทระบบ central lock ให้นะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เราจะ test ตัว original ก่อนนะครับ สังเกตไฟนะครับกระพริบเรียบร้อยตัวที่เราโปรแกรมขึ้นนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ต่อมา test สตาร์ทนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าเราต้อง test ทดสอบก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ อ่ะเข้ามาเหยียบเบรก เสียบตัว original ก่อนนะครับ ปิด on เรียบร้อย ครับ ต่อมาเราก็ test ตัวที่เราโปรแกรมขึ้นเข้าไปบิด on เป็นที่เรียบร้อยนะครับในการทำตัว Mercedes-Benz E-Class นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เป็นที่เรียบร้อยสำหรับลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ ขอบคุณครับ